สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง ThanChannel นะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ จิบชานะครับที่มาจาก เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับ เป็นชาต่างประเทศนะครับผมนะครับเพื่อสุขภาพนะครับผมสุขใดเล่าไม่เท่าสุขภาพดีนะครับผมนะครับการไม่มีโรคมีภัยนั้นเป็นลาภอันประเสริฐอย่างยิ่งนะครับอ่านะครับบางคนนะครับร่ำรวยนะครับ เงินทองมากมายนะครับกับมีโรคมีภัยนะครับไข้เจ็บต่างๆนะครับถาโถมเข้ามานะครับเงินที่หามาได้กลับเอาไปรักษาตัวเองนะครับอ่านะครับ นี่แหละครับการที่ไม่มีโรคมีภัยนะครับ ที่โบราณว่านะครับย่อมเป็นลาภอันประเสริฐอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับ สวัสดีนะครับยามเช้าวันจันทร์นะครับผม วันนี้นะครับแทนคุณบ้านไทยนะครับ ThanChannel นะครับเดี๋ยวก็จะพามานะครับเดินชมนะครับสวนบริเวณหน้าบ้านนะครับ นี่คือเป็น feel บรรยากาศนะครับบริเวณหน้าบ้านนะครับ ที่จัดสวนนะครับ ก็ประดับประดาไปด้วยพวกว่านมงคลไทย แล้วก็ไม้มงคลนะครับ แล้วก็ไม้ประดับพวกสับปะรดสีนะครับเหล่านี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ สีสวยสดงดงามนะครับส่วนว่านลูกไก่นะค่อนข้างที่ อยู่นี่นะครับ ได้แสงแดดยามเช้านะครับ ขนสีทองอร่ามงามตานะครับ ยิ่งใกล้วัน หวยออกทีไรนะครับผมนะครับอธิษฐานขอเอานะครับ ก็จะได้นะครับสม ดังปรารถนานะครับผม นะครับ การปลูกว่านเลี้ยงว่านนะครับ หัวใจสำคัญคือคนปลูกนะครับผมนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับในการเลี้ยงว่านนะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้นะครับ การเลี้ยงว่านให้ เกิดผลให้ว่านนะครับหนุนนำค้ำจุนนะครับ ให้ดวงชะตานั้นเราดีขึ้นนะครับ คนปลูกต้องมีศีลธรรม มีคุณธรรม มีจริยธรรมนะครับ มีคุณธรรมทั้งสี่ประการนะครับผม นะครับ อย่าทำผิดศีลธรรมนะครับนะครับ ได้ว่านได้ของดีไปนะครับ เขาว่าห้ามอวดโอ้นะครับนะครับ เก็บไว้ในใจนะครับ ไม่ต้องให้คนอื่นรู้นะครับ นะฮะว่าตัวเองมีของดีนะครับ คนสมัยก่อนนะครับ แล้วว่านนั้นนะครับจะส่งผลนะครับให้คนที่ปลูกที่ครอบครองนะครับให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินนะครับ ชีวิตนะครับผมความรักต่างๆนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะช่วยนะครับนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นนะครับ ไป สู่ นะครับสิ่งที่ดีๆได้นะครับในปีข้างหน้านะครับสำหรับใกล้วันถึงปีใหม่นะครับ ผมก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ของรางวัลวันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมแพ็กจัดส่งแล้วนะครับของรางวัลไม้แย่ๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับในกิจกรรมนะครับผมนะครับกิจกรรมนะครับลุ้นรับนะครับว่านมงคลต่างๆนะครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เห็นคอมเมนต์แรกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทักไปขอ ชื่อที่อยู่นะครับ วันเพื่อจะ แจกนะครับแจกของรางวัลอีกนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็น feel หน้าบ้านนะครับผม บริเวณหน้าบ้านนะครับเป็นคนชอบอยู่กับธรรมชาตินะครับใครที่ชอบปลูกชอบอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยนะครับการ ปรุงแต่งดินต่างๆนะครับเพื่อให้เหมาะสมในการปลูกไม้ ปลูกไม้ประดับนะครับแล้วก็ว่านนะครับและสับปะรดสีนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบนะครับในช่วงนะครับโรคภัยไข้เจ็บกำลังมานี่นะครับนะครับมีเวลาว่างนะครับในการปลูกให้เราอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับผมก็สามารถปลูกได้นะครับบริเวณรอบบ้านนะครับนอกจากจะเพิ่มความสวยงามโดดเด่นให้กับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าร้านขายแล้วนะครับก็ยังเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับ ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนของเรานะครับให้บ้านร่มเย็นเป็นสุขนะครับให้มีอากาศออกซิเจนที่ดีนะครับตื่นขึ้นมานะครับ พบกับธรรมชาตินะครับผมเหล่านี้นะครับนะ อันนี้ก็นะครับเป็นขุยมะพร้าวสับนะครับเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนะครับเพื่อเมื่อจะทำการขยายพันธุ์สับปะรดสีนะครับเพื่อจะไปจัดสวนนะครับผมแม้กระทั่งนะครับผมนะฮะที่อยู่ของน้องหมาของผมก็ยังประดับประดาไปด้วยนะครับนี่ต้นไม้ ประดับนะครับผมไม้ประดับนะครับนี่ น้องหมานะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็พันธุ์ลัมบาดอร์นะครับผมนอกจากจะปลูกว่านเลี้ยงว่านแล้ว นะครับเป็นกิจกรรมเสริมก็คือ นะครับนี่นะฮะการเลี้ยงน้องหมานะครับแบบพันธุ์ลาบราดอร์นะครับแล้วก็พันธุ์ลาบราดอร์ทั้งสองนะครับลาบราดอร์นะครับเป็นหมาแสนรู้นะครับหน้าตาอาจจะโหดร้ายหน่อยนะครับเป็นหมาแสนรู้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับที่ช่องหมาหมา Channel นะครับก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของผมเองนะครับทำเกี่ยวกับน้องหมานะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับภายในครอบครัวนะครับอาบน้ำให้หมาพาหมาเดินเล่นบ้างนะครับผมก็นะครับเป็นกิจกรรมยามว่างนะครับผมนะครับอ่านะครับ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้แหละครับผมหน้าบ้านนะครับยามเช้านะครับถือกาแฟแก้วหนึ่งนะครับเดินมา ชมบรรยากาศนะครับต้นว่านนะครับแล้วก็พวกไม้ประดับต่างๆนะครับสีสันของธรรมชาตินะครับที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ นะครับทำให้จิตใจเรานั้นนะครับแจ่มใสนะครับพร้อม สู้กับทุกอุปสรรคนะครับที่จะเข้ามาถาโถมนะครับ และก็นะครับ การที่มีสติปัญญาที่ดีนะครับก็นะครับย่อมเกิดนะครับ ปัญญาที่เฉียบแหลมนะครับทำให้แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้นะครับ นะครับผม ครับเช้าวันนี้นะครับเนี่ยก็บรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับผมกับชานะครับจิบชานะครับจิบชา ยามหนาวนะครับอันนี้บริเวณโรงเรือนว่านนะครับโรงเรือนว่านค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรนะครับในนั้นก็มีว่านมงคลมากมายหลากหลายชนิดนะครับเคยพาไปชมหลายๆคลิปแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับเดี๋ยวไปดูโครงการโคกหนองนานะครับเดี๋ยวชุดไม้ประดับชุดนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาออกไปประดับตรงโคกหนองนานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเข้าไปดูโครงการอีกนะครับผมต้องขออภัยนะครับหลายๆท่านนะครับที่ นะฮะทำคลิปอาจจะลงช้าบ้างนะครับ พยายามจะลงทุกวันนะครับ ผมเพื่อให้นะครับคนที่นะครับอยากจะได้ไม้มงคลว่านมงคลต่างๆนะครับ การมอบสิ่งดีๆในวันปีใหม่นี้นะครับ ถือเป็นนะครับผมการมอบของขวัญให้แก่นะครับ คนที่ชอบในการปลูกไม้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไม้มงคลอย่าลืมว่านะครับผมไม้ประดับไม้มงคลพวกว่านไทยเหล่านี้นะครับมีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับนะฮะใช้กันมาตั้งแต่ สมัยโบราณโบราณนะครับ ปลูกเพื่อความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมความเป็นสิริมงคลนะครับ บ้านร่มเย็นเป็นสุขนะครับ หนุนดวงชะตานะครับนำพาสิ่งดีๆเข้าหาตัวผู้ปลูกและก็บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับผม นะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับนะพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะครับผมทักทายยามเช้านะครับผมนะครับ นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด นะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมีของกิจกรรมนะครับ รางวัลแจกอีกนะครับ เดี๋ยวทอรอลุ้นกันนะครับในคลิปคลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ ผมสวัสดีครับ